มาเล่าสู่กันฟัง ตามประสาคนคุ้นเคย มาเล่าสู่กันฟัง เล่าสู่กันฟัง เล่าสู่กันฟัง
เราอยู่กันที่เกียวโต เมืองหลวงเก่าของญี่ปุ่น ที่นี่เต็มไปด้วยเรื่องราวของประวัติศาสตร์แล้วก็วัฒนธรรม มาเกียวโตก็ต้องมาตรงนี้เลยครับศาลเจ้าเฮอัน ไฮไลท์ของที่นี่เห็นชัดมากๆก็คือประตูโทริอิยักษ์สีแดง ซึ่งตั้งอยู่ที่ด้านหน้าของวัด มองเห็นแต่ไกลลิบๆเลยครับ บอกเลยว่าใครไปใครมาเกียวโตไม่ไปถ่ายรูปตรงนี้ถือว่าผิดเลยทีเดียว เสานี้จะอยู่ด้านหน้าของศาล ประตูโทริอินี้ตั้งตระหง่านสูงถึง 24 เมตร แล้วก็กว้างคลุมถนน 18 เมตร ถือเป็นประตูโทริอิที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น ขอเล่าเรื่องโทริอิหน่อยนะครับ เพราะไม่ว่าคุณจะไปไหนในญี่ปุ่นก็ต้องเห็นซุ้มประตูแบบนี้ เขาเรียกว่าโทริอิ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์ของประเทศนี้ได้เลย ซุ้มประตูแบบญี่ปุ่นนี้เขาตั้งไว้เพื่อให้คนได้รับรู้ว่า อาณาเขตเบื้องหลังเสาโทริอินี้เป็นอาณาเขตของเทพเจ้า เพื่อที่ผู้คนจะได้ไม่ไปเผลอกระทำการอันเป็นการดูหมิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราจึงจะพบซุ้มประตูโทริอินี้ได้ตามทางเดินตามท้องถนนทั่วไปในญี่ปุ่น ซึ่งแถวนั้นอาจจะมีเจ้าที่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ หรือบางทีแม้แต่ในป่าลึกหรือภูเขาบางแห่งก็มีครับ ส่วนสีแดงแสดนั้นเนื่องจากเป็นความเชื่อว่า สีแดงแสดนี้มีพลังปกป้องแล้วก็ขับไล่วิญญาณร้าย สองข้างของเสาโทริอินี้ยังเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ศิลปะประจำเขตเทศบาลเกียวโต และพิพิธภัณฑ์ศิลปะสมัยใหม่แห่งชาติประจำเกียวโต และที่ลานหลังเสาโทริอิเข้าไปนี่นะครับ ยังมีลานกิจกรรมกว้างมากครับ จะมีร้านค้ามาตั้งให้คนซื้อของกิน แล้วก็มีที่ให้นั่งพักผ่อนทำกิจกรรม ก่อนที่จะเดินไปถึงศาลเจ้า ท่านผู้ชมครับศาลเจ้าเฮอันนี่แม้จะไม่ได้มีประวัติยาวนานเป็นพันปีเหมือนกับที่อื่น แต่บอกเลยว่าที่นี่ไม่ธรรมดานะครับ เพราะศาลเจ้าเฮอันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี 1995 เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 1,100 ปีของการก่อตั้งเมืองเกียวโต ซึ่งเกียวโตนั้นเดิมชื่อว่าเฮอังเกียว ซึ่งก่อตั้งโดยจักรพรรดิคามุ เป็นผู้ก่อตั้งเมืองหลวงแห่งนี้ อีกท่านหนึ่งก็คือจักรพรรดิโคเมอิ ซึ่งถือเป็นจักรพรรดิองค์สุดท้ายที่ครองราชย์ในเกียวโต ก่อนที่เมืองหลวงจะย้ายไปยังโตเกียวอย่างในปัจจุบัน สถาปัตยกรรมโดยรอบของศาลเจ้าเฮอันนี้ จะมีลานกรวดกว้างขวางทำให้มองเห็นทัศนียภาพอันกว้างใหญ่ของอาคารศาลเจ้าหลัก ซึ่งเป็นการย่อจำลองพระราชวังอิมพีเรียลในสมัยเฮอัน โดดเด่นด้วยสีแดงสีเขียวแบบโบราณ ดูขรึมขลังทีเดียว อย่าลืมติดตามในตอนต่อไปนะครับ